พาคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กับการปั่นจักรยานค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
อบจ.ค่ะชวนเที่ยวปั่นด้วยใจไปบางนาราด้วยกันค่ะ เชิญนักปั่นนะคะ ร่วมกับสื่อประชาสัมพันธ์ แหล่งท่องเที่ยวพร้อมกับมอบเงินให้กับเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ลดความเหลื่อมล้ำค่ะ ทางด้านนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะ ได้เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว อบจ.ชวนเที่ยวปั่นด้วยใจไปบางนาราด้วยกัน พร้อมกับนำทีมหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันปั่นจักรยาน โดยโครงการในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านนายกูเซงยาวอฮัสซันนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสได้กำหนดจัดขึ้น โดยมีนักท่องเที่ยวนักกีฬาประชาชนส่วนราชการ คณะผู้บริหารประธานสภา สมาชิกสภาและบุคลากร ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมค่ะ ซึ่งกิจกรรมนะคะก็เป็นการส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติ โบราณสถาน ตลอดจนร่วมกันสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชน รณรงค์ให้ประชาชนใส่ใจดูแลสุขภาพ โดยการออกกำลังกายค่ะ โดยใช้จักรยานนะคะ ที่เป็นชีวิตประจำวันค่ะ มาปั่นร่วมกัน ทั้งนี้ค่ะรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย อบจ.นราธิวาสนะคะ ก็จะมอบให้เด็กด้อยโอกาส ผ่านสถานสงเคราะห์เด็กชายนราธิวาสหรือว่าบ้านนราธิวาสค่ะ นอกจากการปั่นจักรยานนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมจิตอาสา โดยร่วมกันทำความสะอาด เก็บขยะณหาดบ้านทอนนะคะ พร้อมกับชมการแสดงดนตรีจากหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่ห้า อีกด้วยค่ะ